เฮ้ยไม่ต้อง มันมีรู ฮ่าฮ่า ลงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับก็ฉากนี้เนี่ยไม่ค่อยเคยจะเล่นสักเท่าไหร่ฉากอาร์กติกครับ นะฮะ <laughs> นะ จะ ร้อนครับ โอ้แล้วด้านหน้าบวกกันเลยครับนะคุณชื่อยาวนะพิกซี่ครับนกน้อยโยฮะแล้วกำลังเสริมเป็นอานิรุตเติลครับโอ้แล้วมากันเป็นคู่เลยครับอานิรุตเติลกับพิกซี่ครับและตามด้วยกำลังเสริมครับเทเลสโตนะฮะพิโชคครับ099900ครับเนเวอร์ไดครับ126คันครับมากัน6คันเลยทีเดียวนะกราบขวาครับ6-3ครับมิโกะแมปนะชื่อยาวนะแล้วก็ MMB ครับแล้วก็มีใครอีกหนึ่งคนเนี่ย นกน้อยโยครับ6-4ครับแล้วก็มี X อันเนี้ยมาอีกคันนึงครับและด้านบนมีการบวกกัน BT7 อ้อมมาด้านล่างเลยครับเทเลสโตครับ อ้อมมาด้านล่างแล้วยิงขึ้นไป1ทีครับไม่โดนฮะแล้ว AMX เข็นมาแล้วเทเลสโตจะบวกหรือไม่หรือจะรอเพื่อนครับคุณเทเลสโตเอาอย่างไรนะ และอูด้านหลังมีคนอ้อมมาด้านบนมีชื่อว่า เต่ามิงซื่อฮะนะเต่ามิงซื่อครับ เต่ามิงซื่ออ้อมมาด้านหลังครับนะใช่ไหมเต่ามิงซื่อ F4 นะครับโอ้โหแล้วก็ใช่จริงด้วยฮะเต่ามิงซื่อครับ LTP ฮะมาจัดการไปเต้ามิงซื่อนะ <coughs> เต้ามิงซื่อครับแคน F4 ด้วยโอ้โหบ้าไปแล้วฮะแล้วนี่ฮะซากศพเพื่อนก็ไม่เว้นนะฮะพี่โชคครับ เพื่ออะไรครับ โอ้แล้วนี่ SU1124 ครับหนูน้องฟี่ครับมาทำอะไรที่นี่เฮ้ย แล้วมาได้อย่างไรเอาล่วงมานะ กรรมครับ นะ ไปทำไมครับ หนู นะฮะ มาถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน นี่ครับ ทำไปได้ฮะเอาชื่อดีกว่า ทำไปได้ครับ และฐานโดนแคปครับนะฮะ จิตใจมัน เหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย1 นาทีฮะเดี๋ยวรู้กันแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ นี่ครับ พิกซี่ฮะนอฟฟี่ฮะแล้วก็ตายไปแล้วเหลืออีก5 4 3 2 1แล้วก็0ครับหมดเอ้ยยังไม่หมดเวลาโดน reset ครับ เวลาโดน reset ต้องชมคนนี้ฮะ AMX เอาแล้วก็ทันครับตะกี้มันขึ้น100ไปแล้วนะอูแล้วมา2คันครับสวยงามมากบังลีครับเนี่ย อานิรุตเติ้ลครับแล้วก็เทเลสโตสวยงามมากตะกี้มันขึ้น100ไปแล้วครับแต่ว่ายิงรถทันครับนะต้องชมสองคนนี้เลยครับเทเลสโตกับอานิรุตเติ้ลนะฮะยิงรถเวลาได้ครับแล้วก็กำลังจะฆ่าบังลีไปเข้ามาจะจ่อเทเลสโตมาจ่อแล้วก็โอ้โหอ้าวรถบังลียิงครับแล้วก็อานิรุตเติ้ลก็มาบวกกันจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงครับ ยังไงครับอานิรุตเติ้ลนะเอาแล้วผมเมาส์หลุดขออภัยเป็นอานิรุตเติ้ลอ้าวโดนยิงตูดครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโดนข้างหลังงานเหลือ2-3ครับ อานิรุตเติ้ลกับพิกซี่ฮะแล้วก็ฝั่งนู้นมีวิกซี่007แล้วก็ บิ๊กแซมครับโอ้โหเกมนี้เดือดกันมากแล้วมาดูคนนี้ดีกว่าฮะ พิกซี่อ้อมมาด้านหลังครับแล้วเก็บล็อกไปตรงนี้เหลือ 2-2ครับ 2-2ครับเอาแล้วไง เหลือ 2-2ครับเหลือ 2-2ฮะมาลุ้นกันแล้วว่าพิกซี่กับไอรูเตันครับโอ้แล้วเป็นพิกซี่ที่ไปยิงวิกตี้ได้ครับตอนนี้เหลืออยู่ 2-2ฮะ เอาละครับดูเดือดมากครับนี่ฮะ เข้ามาจ่อๆตรงหินเลยครับเป็น TD ครับโอ้ TD 4คันเจอเองครับ แล้วเข้ามาค้าไข่ทำไมพิกซี่หันปืนมาเลยครับพิกซี่หันปืนมาแล้วก็ยิงไอ300ก็ได้เมตรครับหันตุดมาอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนแล้วก็2-1ครับลุมแล้วก็จ่อแล้วก็กำลังจะยิงครับวิกซี่งานเข้าแล้วเอาไปชนเขามาหันปืนมาทันครับปืนมันเกยอย่างนี้ดูว่าใครตายก่อนครับไอรูเตันก็ช่วยไม่ได้แล้วก็พิกซี่เก็บไปแล้วก็เหลืออีกคนเดียวครับ อยู่ไหนครับ โอ้โห นะฮะ อยู่ไหนครับ นะตอนนี้อานิรุตเติ้ลกับพิกซี่นะฮะคู่โหดคู่นี้ครับ นะ AMX ครับกับ ISU ครับสองคนนะ เหลืออีกคันหนึ่งครับอยู่ไหนฮะ AMX 1390 Big Siam 007 ครับนะฮะเรายังไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะ โอ้โหนี่ฮะ นี่ครับ ใช่ ยังหาไม่เจอครับเวลาเหลือมา2 นาทีนะถ้าหมดเวลาเนี่ย4 คะแนนทั้งคู่ครับ อ้าวเจอแล้วครับเป็นพิกซี่ฮะที่โดนครับ AMX กับ AMX ครับนะฮะ มาเจอเองครับไลท์แทงกับ TD ครับ โอ้จังหวะนี้ครับมาแล้วบวกคนละมัดคนละหมัดครับนะตอนนี้ครับแล้วก็อย่างไรครับเอาแล้ว1-1ครับแล้วก็แคปฐานแน่นอนครับประมาณนี้ฮะ นะ โอ้ แลกกัน cap ฐานครับนะ1 นาทีเวลาจะหมดแล้วครับนะแล้วก็ทีมสีเขียว cap ไปแล้วนะฮะอานิรุตเติ้ล cap ไปแล้วครับ นะอานิรุตเติ้ล cap ไปแล้วนะบิ๊กไซแอมจะ cap ไหมครับหรือจะมากันฐานครับชั่วโมงนี้ต้องมาดูว่าเขาตัดสินใจอย่างไรครับจะ cap หรือจะกันครับ เวลาเหลืออีกประมาณ1 นาทีนะฮะ1 นาทีกับอีก เวลา cap เนี่ยมัน1 นาทีนะและเวลาเหลือ1 นาทีกับอีก10 วิครับทันครับถ้าเกิด cap ได้ชนะครับทันนะทันทันนะทันนะ ทันนะ รู้สึกว่าทางด้านของบิ๊กไซแอมจะไม่ cap ครับ ไม่อยาก cap เพราะว่า cap แพ้แน่ๆครับมาทีหลังครับนะ เอาแล้วมาแน่นอนครับนะลักษณะแบบนี้เหลืออีก50 วิครับ เหลืออีก50เอาเจอแล้วครับ AMX ครับมาแล้วบิ๊กแซมกับไอรูเตันครับใครเอาแล้วก็เป็นบิ๊กแซมครับที่มาเก็บได้ครับโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดนะฮะจังหวะนี้ครับมาทีเดียวเลย โอ้ยมันลุ้นมากนะตัดสินใจถูกครับที่ไม่ cap นะมาป้องกันฐานครับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับนะฮะ สุดยอดมากครับนะฮะโอ้ตัดสินใจได้เด็ดขาดมากครับ นะ เด็ดขาดมากครับโอ้โหตัดสินใจเด็ดขาดมากครับ นะ นะ ตัดสินใจได้เด็ดขาดมากครับนะสุดยอดจริงๆนะ เรียบร้อยครับจบแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะ นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยวัน เดี๋ยววันศุกร์ผิดวันศุกร์ โอเคครับวันศุกร์นัดสุดท้ายนะฮะโอเค โอเคครับนะไปพบกันที่ช่องหนึ่งกับแทงเอเชียมาสเตอร์ครับเดี๋ยวเราไปขุดทองกันวันนี้ขอบคุณมากครับผมนะขอบคุณเพื่อนๆมากแล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ